เออรอหวยหนูนู่น ทำไมจะไม่มีเหลือ95แม่เอาสองตัวเมื่อกี้ไง ก็สองตัวทำไมจะไม่มีอ่ะเรียงเป็นแผง เออ จ๋า
ตอนนั้นที่หนูมาเหมือนหนูใส่ชุดนักเรียนนะ
โอ้โหซื้อหนม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมจำ
แก้มหาย
ก็คือ
ได้
ยัง
เลิกเรียนมาแล้วก็มาเลย
อืมจำได้
ยังไม่หายไปรอโรงพยาบาลไหม
นานแล้ว
ไปดิ
อืม
เออแค่เนี้ย
อืม
อะไร อ่ะหนูไปไหนเนี่ยพี่
หนูเป็นคนเหงื่อออกเท้าใช่ไหมคะ
หาสิ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
อืม
หาแล้วเมื่อวานกินยาให้ครบ อืม ไปเอายามากินเออแค่เนี้ย
นิดนึงนะคะ ออกไหมลูก หนังพวกนี้คือหนังจากการที่หนูอักเสบเนาะ หนูต้องตัดออก คราบหนองก็เหมือนกันอย่าปล่อยให้ทิ้งคราบหนองเอาไว้อยู่ในซอกนะคะถ้าไม่หนูไม่หายนะ เวลาเรามีหนองเวลาเราจะเอาออกหนูทำอย่างนี้ เอาสำลีหมุน กดเข้าไปในนี้ อย่างนี้กดรูดหนองออก สิ่งสกปรกก็จะออกตามมานะคะ อันนี้มันมีหนองถ้าหนองถึงตรงไหนพี่เอื้อมต้องตัดออก ถึงตรงนั้นเลยนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้หนองมันกัดนานมากมันก็จะทำให้เล็บหนูกลายเป็นโพรงนะ ไหวไหมลูก ดู โคนหนูแข็งมากหนูดู โล่งไหม โล่งไหมลูกอ่ะ หนูปิดคลิปให้ลูกทำแผลให้